เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบ๊บบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา solo rank 100กว่าดาวนะครับกับ ลิง offlane นะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ได้ไปลองเล่นลิงมาหลายเกมแล้วนะครับผมก็คือจับผิดจับถูกมาเนี่ยจนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า เริ่มจับทางถูกแล้วนะว่าลิงเนี่ย offlane เนี่ยมันจะต้องออกของยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็จะเล่นเซตอย่างนี้นะครับผมโดยผมจะขึ้นเป็นดาบคีก่อนเลยแล้วก็จะขึ้นเป็นเจาะก่อนเล็กก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นเป็นสลิงสติงเนาะก็เป็นพลังแฝงอันนี้นะครับ Devil Awakening นะครับผม คือปกติเนี่ยเวลาเราเล่นลิงส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเล่นแบบว่า ออกกรงเล็บขี้หมดเลยใช่ป่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ work ครับเพื่อนๆผมลองมาหมดแล้วนะครับมันตีใครไม่เข้านะครับผม คือต่อให้มันขี้ก็จริงแต่มันขี้เบานะครับผมก็เลยตัดสินใจว่า ออกดาบขี้แบบธรรมดาเลยอะแบบออกดาบขี้ตรงๆเลยอะ จะดีกว่านะครับผมสำหรับการเล่นลิง offlane นะครับ มา เมื่อกี้ปลาดาวกระจายไปแล้วใช่ไหมปลาดาวกระจายไปแล้วใช่ไหม <laughs> ทุบไปหนึ่งที มาครับผมรอดัก ไอรีนี่ตุบ ลองหนทุบ แล้วเราก็นี่หลบนี่ไงเอาดิมาดิครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเล่นลิงอัพ2นำนะครับ ขอทุบหน่อยท่าหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวขอทุบได้ป่ะ มันเข้ายากว่ะเอเลนดอร์มาพอดีเลยครับ ท่าสองมาทุบ1,100นี่จะตายจะตาย ก็ผมก็ไปฝึกเล่นลิงมาพอสมควรนะสำหรับการเล่น offlane นะครับ รู้สึกว่าลิงเนี่ย late game มันน่ากลัวดีนะแบบว่าล้วง carry ล้วง mage ไปเดี๋ยวตายเอ้ย ตายเนี่ย ตายนะเนี่ยไม่ขี้ไปดิโหไม่ขี้เลยเลยลูก <laughs> ใช้ rune Rampage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วงต้นๆเกมอาจจะแบบ คลิยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นเป็นดาบคีตรงๆเลยนะ ไม่ได้ออกกรงเล็บ มา ขอทุบหน่อย คิด ทุบโอ้โหคิดทีเดียวเองอะเมื่อกี้ทุบ3ที เดี๋ยวเอเลนดอร์มาพอดีเลยว่ะ เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ไม่กล้าเข้ายาเข้าให้ครับมา ทุบ1,100ท่าสองไปแล้วกระโดดทุบไปหนึ่งที เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะลิงอ่ะบอกเลยถ้าเล่นจังหวะดีๆนี่ก็เอามาต่อกรกับไอรีได้นะครับ แบบรอเขาจ่าย skill ก่อนแล้วเราค่อยไปกระโดดไปทุบเขานะประมาณนี้นะ ไม่แตก <laughs> ถอยก่อนดีกว่า มาแล้วเอาจริงๆเนี่ยผมชอบเล่นลิง skin นี้สุดแล้วนะ skin ไออีโว มันรำคาญเสียงพูดนะครับ ulti ทุบ1,100แตกไปหนึ่งทีกด ulti อีกทีหนึ่งล่องหนไปครับผม เอาดี เนี่ยบอกแล้ว มันก็ยังคีอยู่นะคีมันก็ยังแรงอยู่นะครับสำหรับลิงอะ แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นลิงนะถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามมี Wonder Woman นะครับ ผมบอกเลยว่าลิงแพ้ Wonder Woman มากๆนะครับเพราะว่า ทุบ Wonder Woman ไม่เข้าเลย แล้วก็ Wonder Woman ตีเรากลับไปเดี๋ยวเราก็ตายนะครับ ถึงแม้ว่า Wonder Woman จะเป็นตำแหน่งโลมก็เถอะ <laughs> ผมก็ไม่แนะนำให้เอาลิงมาเวลาเจอ Wonder นะสู้ไม่ได้เลยนะครับ วัด 1-1 ไหมเพื่อนท่า2ทุบทุบ ulti ทุบท่า2หลบทุบโอ้โหไม่ขี้ ตีติดขี้ดิ ตี เฮ้ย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  ทุบโอ้โห ผมแพ้เหรอ ถามจริง ผมแพ้ไอริ อ๋อผมไม่ได้ออกไอขึ้นของเจาะเกาะนะครับ นี่เจาะเกาะอันนี้เลย คือเมื่อกี้เนี่ยไปออกไอของตีเร็วที่มันเป็นส่วนผสมของสลิงสติงนะครับเพราะว่าผมตั้งไว้ไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเร็วมะ ทุบ 1,500โอ้โหตัวแตกครับผมมา เดี๋ยวป้อมบนจะแตกครับไม่ได้ไม่ได้ นี่ทุบคลิป 2,000 แล้วนะตอนนี้นะครับ อาธาอยู่บน ซาต้ามวยอยู่บนด้วยนะครับเดี๋ยวผมมาดักนี้ด้วย เฮ้ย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  ทุบโอ้ไม่ถึง เรียบร้อยเอาแล้วให้ได้จอเกาะเล็กแล้ว คือผมลองเล่นมาแล้วนะถ้าไม่ออกจอเกาะเล็กก่อนตีใครไม่เข้าเลยนะครับ โอ้โห 2,000 โอ้ โหทุบไฮยาเตะ 2,000 อย่างแรงครับผม มาแล้วต่อไปผมจะขึ้นเป็นบิวเป็นสลิงสติงนะครับผมแค่ทิ้งเจาะเกาะเล็กไว้อันหนึ่งก่อนนะ อาท่ามา ไวโอตีป้อมเลยเพื่อนอันนี้ตายเลยเนี่ยอาท่าเนี่ยมันถอยก่อนนะครับ ขอทุบหน่อยขอทุบหน่อยโอ้โหไม่ขี้ skin นี้นี่ผมชอบนะเวลาแต่ขี้มันมีสายฟ้าลงหัวนะครับ คือมันเท่อะเพื่อนๆมันเปิดตาว่ะต้องหนีก่อนนะครับ ด้านบน ไปช่วยไวโอนะครับไปช่วยไวโอ ฮายาเตะอยู่ตรงนี้เอาอาธาฟิกฮายาเตะทุบ 2,000 ทุบ 1,900 กระโดดทุบไม่ขี้เมื่อกี้ โอ้โห ทุบอย่างแรงครับผม เลียวมะตรงกลางใช่ไหม มาให้ทุบหน่อยลูก โอ้โหเลียวมะตายก่อนวะ มาได้สลิเอ้ยโอ้โหมวยฟิกว่ะโอ้โห ผมไม่มีมานาครับ โอเคเดี๋ยวตีบูก่อนนะครับคือตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุบฮายาเนี่ยขอให้ได้คิสัก2ทีอ่ะฮายาก็จะแบบหลอดดำแล้วนะครับผมไม่ก็ตายเลยอ่ะ เคลียร์คีปหาตังครับ ได้ดามานะฝั่งเราเดี๋ยวผมตีแดงตรงกลางฮายาโอ้ยอยู่ตรงกลางกันเยอะหมดเลยนี่หว่า มาเดี๋ยวพ่อขอดักในลูก <laughs> เล่นลิงต้องแอบๆนะ อยู่ย่านู้นหมดเลยครับ เรารอให้ทีมเราบวกก่อนนะเราจะไม่เปิดเกมนะครับ เพราะว่าเล่นลิงส่วนใหญ่ถ้าเข้าไปก่อนเนี่ยบอกเลยว่า ตายนะครับผมเพราะว่าลิงมันบางมากเลยอะ โอ้โหทุบนก 3,000 มาแล้วไงช่วงนี้แรมเพจเริ่มออกฤทธิ์ครับรูนแรมเพจที่เรา อดทนเล่นมา เรียม้ากลางมวยกลางอาท่ากลางแอบอ่ะ ทุบ 2,000 ทุบ 2,000 เอาอาท่า ขอทุบหน่อยครับผม 1,900 โอ้ นั่นตัวแทงใช่ไหมอาท่าโอ้โห 2,000 นี่ถ้าเป็นฮายาเตะนี่น่าจะแบบ 2,500 นะครับผมว่า เล่นล่างได้นะครับ คือตอนนี้นี่บอกเลยว่ามันถึงเวลาที่ลิงจะเฉิดฉายนะครับ เดี๋ยวรอให้อารัมจับนะครับ มันจะเข้าไหมไอริอยู่กลางป้อมล่างแตกแล้วนะครับ ต้องให้มีคนเปิดอ่ะเพื่อนๆคือลิงแบบ ต้องรอให้เพื่อนๆแบบว่าเข้าไปตายก่อนครับ เลียวมานี่น่าทุบมากเลยอ่ะไม่เอาครับมันเยอะมันเยอะ ไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ <laughs> มันเปิดตาเห็นเปิดมันเปิดแมปด้วยนะครับมันเปิดวาดไว้เมื่อกี้ไม่ได้แล้วมันเห็นเราแล้ว เอาโถเว้ยมันเห็นเราแอบตรงนี้อีกครับ ยังไงเพื่อนยังไงจะมีใครเปิดไฟไหมโดนจิ้ม โอ้เขาไม่ไฟกันหรอเพื่อนๆ คือถ้าสมมติว่าเขาไฟอะผมก็พร้อมที่จะไปกระโดดทุบนะครับเลี้ยวมะอยู่บน ไม่ได้ครับผมฝั่งตรงข้ามก็เลยแบบเล่นเซฟมากเลยตอนนี้เขาก็แบบระวังตัวเองนะครับ ผมว่ารอ dark นะเกมนี้อย่างนี้นะครับเพราะว่า อัลลัมก็ไม่ได้เปิดนะ ต้องรอให้มีการเอ้ยเลี้ยวมะด้านล่างนี่ไงผมไปแล้ว ผมมาแล้วครับผมล่องหนผมทุบ 1,900 ทุบ 1,900 ไปไหนครับผม 1,900 อีกทีนึง <laughs> 3 ที 1,900 3 รอบเอ้ยฮายาเตะ บอกเลยว่าเกมนี้นี่ถ้าฝั่งตรงข้ามตัวไหนหลุดมานี่ผมกระทืบแบบว่าแป๊บเดียวตายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ รอ Dark นะเกมนี้นะครับผมเพราะว่า ทีมเราแบบ ขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ทีมได้ Dark Slayer ก่อน นี่ไงเกิดแล้วนะครับ ดูซิว่าเราจะทุบ Dark เท่าไหร่ 2,400 เนาะ ต่อไปผมจะนี่ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับ โอเคได้โอมิอาร์มนี่ก็น่าจะทุบแรงขึ้นกว่าเดิม 3,200 มากลับบ้านเติมเลือดพร้อมบวกครั้งสุดท้ายไปเพื่อน อาท่าเข้าหลังครับ อาท่าเปิดตา มันเห็นเราเปล่า โอ้มันเห็นเรานี่หว่า <laughs> โอ้อาท่าตายก่อนครับ ตรงนี้เข้าได้ไหมเนี่ยเรามีสปินแล้วด้วยนะ สปินพร้อมแล้วเพื่อนอลัมแค่นายฟิกเข้าไปจับตัวหนึ่งอะ บอกเลย เนียนป้อมกลางไปก่อนอลัมนายฟิกเข้าไปจับเลยเปิดไฟโง่ๆเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปทุบให้ <laughs> เร็วมา สปินเลย มา โอ้โหมันระวังตัวเองมันมากเลยว่ะ ฮายาเตะฮายาเตะ ผมฮายาเตะทุบ2,100ทุบ เรียบร้อยครับผม ก็จบเกมครับสำหรับ Wukong นะครับ คือ Wukong เนี่ยเป็นตัวที่แบบ late game นะต้นเกมพยายามอย่าไป fight บนเลนนะครับสู้ไม่ได้หรอกนะครับผมถ้าแบบว่าป่าเราไม่มา gank นะ คือมันแพ้หมดเลยนะครับ Wukong อ่ะ ได้เหรียญเงิน Assassin นะครับ
Life is as brilliant as blooming.
เอเลนดอร์ได้ MVP เราก็ พยายามเนียนๆในย่าแล้วก็ออกไปทุบนะครับผมสำหรับการเล่นลิงเนาะ นี่ได้ 11.4 นะครับ ของก็จะประมาณนี้นะ ผมทุบไป 18% นะครับผม ก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่เพราะว่าเราทุบไปเดียวเขาก็ตายไง <laughs> ก็เลยแบบ damage อาจจะน้อยๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าลิง offlane เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับ แต่ก็อย่าเอาไปเจอวอนเดอร์นะสู้ไม่ได้นะครับผมยังไงก็เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ